ต้องรีวิวไปด้วยพูดไปด้วยเลย
สวัสดี FC ครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเก่งฝากซื้อขายรถขุดทั่วไทยครับวันนี้พามาดู CAT 312D อันนี้เป็น ตัวญี่ปุ่นแท้ครับแกซื้อกับญี่ปุ่นมายังไม่ได้ใช้งานในไทยเยอะ ซื้อมายังประมาณสัก2 เดือน 3 เดือนนี่นะครับ ขายครับ ขาย วัยรุ่นสร้างตัวครับมา โซ่บูทเต็มหมดนะครับ โซ่แท้โซ่ CAT แท้นะครับ เห็นไหม โลโก้ CAT นะ โซ่แท้นะครับเฟรมหนาๆ อันนี้เป็นใบแท็ก50เป็นอินเจแปน สุดจัดครับ โซ่แท้ครับ เดิมเดิม ปั๊มนี่แบบกริบเลย สวยครับสวย FC คนไหนหาอยู่ครับ เอาไปทำงานต่อได้เลยนี่ไม่ต้องต่อเลยนี่ ไม่ต้อง แต่งล้อ จัดเลยครับ ท้ายน่าจะ มีเก็บสีมานิดหน่อยๆมั้งนี่ หรือสีเดิมไม่รู้ มีกล้องหลังด้วยนะครับเห็นไหม ด้านในเลี่ยมเลย เลี่ยม เดิมจัด สวยสวย ไปดูด้านบนกัน เดี๋ยวมาดูบุ้งกีกัน ใช่ของแท้ไหม นี่ บุ้งกีแท้ครับ ลูกเดิมติดรถ ดูท่อไอเสีย FC ท่อไอเสียก็กินขาดแล้วครับ ดูคอใหญ่มาตั้งแต่หม้อพักเลย เครื่องแห้งกริบเลย ไปเดี๋ยวไปดูในหัวเก่งครับ ดูในหัวเก่งครับ โอ้ เครื่องเสียงพร้อมครับ โอ้ จัดหนักจัดเต็มครับ กี่ชั่วโมงแล้วแหละ3,800ครับ มีกล้องหลังด้วยนะ เดี๋ยวพี่มานะลองให้ดูครับ สุดจัด ในหัวเก่งก็กินขาดแล้ว เกาญี่ปุ่นแท้นะครับ จัด นิ่มนะครับ ดังเฉพาะบุ้งกีครับ ยังว่าเนาะเก่าญี่ปุ่น จัดสุดจัดโอ้เสียงโซ่ไหม โอ้ โหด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  โหดจัดยังไง โอ้ จัดสุดจัด โอ้ นิ่มครับบิดตัว หันไปด้วยหมุนไปด้วยแบบไม่มีเสียงเครื่องโหลดเลยครับ บิดแบบนิ่มๆสบายๆ ส่วนราคานะผมพิมพ์ไปชื่อคลิปแล้วกัน สุดจัด FC เห็นพี่แกว่ามีไฟแนนซ์รองรับด้วยนะครับ 312D โอเคครับเดี๋ยวผมขอ ถ่ายคลิปไม่ใช่ขอถ่ายรูปซะหน่อยหนึ่ง โอเคครับประมาณนี้ FC ดูกันคร่าวๆประมาณนี้ ก็ ฝากกดติดตามไว้หน่อยนะครับ FC คนไหนที่สนใจก็โทรมาสอบถามได้ครับที่เบอร์ 0625870434 เจอกันใหม่คลิปหน้าครับลาไปก่อนกับเจ้า CAT 32 เอ้ย 312D โอ้ สุดจัดครับ เฉพาะในหัวเก๋งก็กินขาดแล้วครับเครื่องเสียงพร้อมครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ เอา โอเค